ตามสภาพ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้มาที่สวนเศรษฐกิจพอเพียง มาดูต้นกุหลาบที่ผมปลูกไว้นะครับ ดอกสีแดงๆครับสวยกว่าเพื่อนเลย นี่ครับต้นของเพื่อนผม ต้นนี้ครับ ยังไม่ออกดอก ของผมออกแล้วครับ นี่ครับ แมทธิว <laughs>
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ครับ สวนเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม
เอายังมือผีน้ำเดียหา
มาดูดอกทานตะวันนะครับ สวยมาก
เดี๋ยวทานตะวัน เมื่อเพิ่นปลูกทั่วแบบนี้ ไปตรงนี้
นี่ครับ ดอกทานตะวัน
โอ้ตัวนี้สวยสวยตัวนี้ เป็นเม็ดล่ะกำลังเป็นเม็ด ต้องสืบต้นมันมาปลูกบ่ เอานึกว่าได้ต้นมะเขือนี่ขึ้นมาเป็นต้นพันธุ์มัน
มาดูที่ดอกกุหลาบเดิมนะครับ เอาดอกใดวะแมทธิว
จะเอาไปฝากอันนี้เนาะ
เอาดอกนี้
เออ
ดอกนี้นะครับ
ดอกไม้งามสุดแล้วล่ะดอกนี้มันบานมันบานแล้วมันบ่งาม
ก็จะหักเอาเลยครับ ทิวเด็ดให้นี่ทิว
ดู
เอาต้องใส่สองมือ
เดี๋ยว
เออ อ่ะ โอ้ใบรุดเบิด นี่ครับ
อ๋อมีใบอยู่
ซ้ำนี่แหละ เพิ่งเรียนสันดาปภายในมาครับ
เอาไม่ต้อง
จบคลิปเพียงเท่านี้ จุ๊บจุ๊บ
สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามด้วยทีละ
ถ่ายไว้เถอะเบิ่งครับถ่ายไว้เถอะเบิ่ง ใหญ่มากครับมาเบิ่ง อันนี้ละ